ช่วง IT Today กับบ้านพระราม 4 เช้าวันนี้ 9:27 น.สดๆ เลยนะฮะ
ค่ะ ช่วงนี้เรามาอัปเดตเทคโนโลยีของวันนี้กันดีกว่านะคะว่ามีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ครับ
หลังจากที่สตีฟ บอลเมอร์นะคะผู้บริหารของ Microsoft ค่ะตอนนี้ประกาศลาออกแล้วบอกว่าจะไปเป็นผู้บริหารของทีม
ครับ เดี๋ยวนะ ผู้บริหารของ Microsoft ผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องไม่ผิด
จะไปบริหารทีมใช่ทีมกีฬา
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยถึงข่าวนี้กันนะคะ เราไปดูข่าวอื่นๆก่อนนะคะเริ่มเกาะกระแสกับ
ครับ
Ice Bucket Challenge เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Ice Bucket Challenge เนี่ย นอกจากมีคนท้าสิแล้วยังมีเป็นบริษัทห้างร้านด้วย
อ้าว
แต่ไม่ใช่ซัมซุงนะกำลังจะเล่าข่าวซัมซุงแต่มีแบบแอป Grab Taxi มีโทรมาบอกคุณซีทำ Ice Bucket ยังคือต้องโทรมาถามก่อน
อ๋อเจ้าของคน่
ใช คนทำแอป Grab Taxi นะคะ
ทำแอปนะฮะ
แต่ล่าสุดค่ะคือทาง
ครับ
Samsung นะคะมีทำ Ice Bucket Challenge
ครับผม
ซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นที่หลายคนอาจจะอยากไปร่วมกับเขาไม่รู้ได้ติดตามข่าวบ้างหรือเปล่า
นะครับ คือวิธีการก็คือง่ายๆเลยฮะเขาไม่ใช่ว่านำผู้บริหารมาทำไอซ์บัคเก็ตนะฮะแต่นำมือถือครับที่เขาเคลมว่าสามารถกันน้ำได้มาทำการ
ค่ะ มาถ่ายอิน
ราดน้ำแข็งลงไปแล้วก็บอกว่านี่คือ
ค่ะ
Samsung Ice Bucket Challenge
ยังไงล่ะ
จบ
เป็นการเกาะกระแสออกโฆษณานะคะ กับคำที่กำลังเป็น keyword คือคำว่า
ครับ
Ice Bucket Challenge เนี่ย เป็น keyword ที่คนไป search
ครับ
ใน Google ใน YouTube เยอะมากนะคะ ก็เลยเกาะ keyword นี้ซะเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันคือ Galaxy S5 แล้วก็นี่คือ Ice Bucket Challenge ของฉัน ก็คือเปรียบเสมือนว่าเจ้าตัวนี้มันเครื่องนี้เป็นคน
ครับ
แล้วก็ห่อน้ำแข็งราดน้ำแข็งบนน้ำเย็นก็ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นแล้วมือถือเครื่องนี้จะต้องไปช่วยในการทำบุญนะครับ
นะคะ ค่ะ ประเด็นคือมือถือซัมซุงเครื่องนี้ท้าต่อนะคะ อีก 3 เครื่องด้วยกัน ลักษณะเหมือนคนนะเขาบอกว่าท้าอีก
ครับ
3 เครื่องคือท้า iPhone 5s ท้า HTC One แล้วก็ท้า Nokia Lumia 930
อ๋อโอ้โหใจร้ายนะ
ใช่ไหมปกติเป็นคนมันต้องท้า 3 คน อันนี้เป็นเครื่องก็ท้าอีก 3 เครื่องค่ะอ้าว
ทำไมไม่ท้าแบบ iPhone 6 บ้างล่ะครับ
กล้า <laughs> ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะคะ
ไปกัน
ก็ซัมซุงบอกว่าบริจาคให้องค์กรการกุศลชื่อว่า Motor Neuron Disease Association ของอังกฤษค่ะ
ครับ ซึ่งในเมืองไทยเองนะครับตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่ออกมาใช้กระแสตัว Ice Bucket Challenge นะครับในการร่วมบริจาคมีหลายๆมูลนิธินะครับที่ได้รับกันไปนะฮะรวมถึงในส่วนของมูลนิธิประสาทวิทยาของทางประเทศไทยเองก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าการราดโครมลงไปก็ระวังเรื่องสุขภาพกันนิดนึงแล้วกัน แล้วก็
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังคือสถานที่ที่คุณใช้ราดเนี่ยบางทีเป็นสถานที่ที่เราไม่รู้วัฒนธรรมเขาอย่างเช่นที่เกาหลีนะคะ การราดน้ำเอาไว้ที่พื้นเนี่ย
นี่คุณแซวน้องชายผมใช่ไหม
คุณฟิล์มแล้วต้อง
คุณฟิล์มรัฐภูมินะฮะไปทำ
ไม่คุณฟิล์มถอดเสื้อด้วยไง
Ice Bucket
ก็เลยแบบว่าตกใจนิดนึงหรือว่าตำรวจคงคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
คือเกาหลีเทรนด์ก็มีนะคะคือดาราทำ
จริงๆเป็นข่าวเมื่อวานนี้
ใช
นะฮะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของทางเกาหลีเองเข้ามารวบตัวคุณฟิล์ม
่ ใช่แถมมีภาพด้วยเพราะว่ากล้องกำลังตั้งถ่ายคุณฟิล์มอยู่ไงแล้วก็คือลาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตำรวจเดินเข้ามาจับเลยนะคะว่าเอ๊ะถอดเสื้อทำไมราดน้ำทำไมพื้นเปียกหมดอะไร
บอกว่า ว่าจะสอบถามกลับไปเหมือนกันว่าคนปล่อยคลิปเนี่ยคือใคร
ค่ะ
นะฮะก็เห็นอยู่ว่าถ่ายอยู่คนเดียว <laughs> นะครับไปกันที่เรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าอนาคตเนี่ยรถยนต์แบบที่ไร้คนขับเนี่ยมาแน่ๆแต่มาเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งและตอนนี้ครับได้มีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการลิงก์ระหว่างตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มือถือคุณหรือว่า
ค่ะ
iPhone สตาร์ทรถให้เลย
นี่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สตาร์ทได้ด้วย
อ้าว
iPhone โหเจ๋งจริงๆเลยทีเดียวนะคะอันนี้ทาง
ครับ
Tesla ค่ะซึ่งเป็น
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าโทรไปให้คนสตาร์ทให้ใช่ไหม คือกดเองเลยนะ
อันนั้นสั่งงานด้วยเสียงทำได้ทุกอย่างนะคะ
อ่ะมา
Tesla เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่ค่ะก็เขาเน้นแน่นอนแหม ไฮโซไฮเทคเลยนะคะเกี่ยวกับพลังงานของเครื่องยนต์ จะฉีกแนวก็ต้องฉีกแนวไปสักเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้คือเน้นเรื่องพลังงาน
ครับ โอ้โหสวยจัง
เขาก็เลยเน้นผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
นะคะปัญหาของบ้านเราก็คือว่าจะไปเติมไฟฟ้าที่ไหนนะคะ
ครับ นี่หน้าจอเขาเป็นเหมือนกับ LED จอใหญ่มากนะครับ
เท่นะหน้าตาเหมือน Aston Martin น่ะโอ้ล่าสุดออกมาเปิดเผยถึงความสามารถที่เพิ่งพัฒนาก็คือว่าเป็นรถยนต์ระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน 6.0 อ๋อรถยนต์มีระบบปฏิบัติการด้วยเหรอ
ครับ มีครับตัวกล่องคอมพิวเตอร์ของรถยนต์เขามีอัปเดตตลอด
อ๋อ มีนะคะคือรถยนต์เนี่ยก็เหมือนคอมพิวเตอร์วิ่งได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ในตัวรถเองเนี่ยคุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามีเรื่องของระบบปฏิบัติการอยู่ด้วยนะคะซึ่งเขาก็มีการเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับรถยนต์ยี่ห้อนี้ค่ะคือโหมดประหยัดพลังงานนี่ช่วยแล้ว
ครับ
มีแอปปฏิทินดึงข้อมูลจาก
โอ้โหนี่เห็นแผนที่โลกเลยนะฮะ
ปฏิทินมือถือ นะคะแล้วก็ปรับปรุงการแสดงผลแผนที่และการนำทางก็คืออย่างเดียวสิว่ารถเนี่ยเรื่องของแผนที่ต้องมีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ไงในการเห็นแผนที่กว้าง
นี่ดูรถคันนี้เนี่ยพร้อมหมดเลยนะที่คุณซีบอกว่าสตาร์ทเครื่องโดย iPhone ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นแบบมีเปิดซันรูฟนะฮะ
ๆค่ะ อืม
แล้วก็มีระบบต่างๆผมว่าขาดอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ขาดตังค์ไปซื้อรถนี่แหละ นะฮะ
<laughs> แต่ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะคะพี่ยามคะคุณผู้ชมด้วยนะคะฟีเจอร์ที่เขาบอกว่าออกมารองรับรถยนต์ตัวล่าสุดตัวนี้ก็คือการปลดล็อกหรือว่าการสตาร์ทรถหรือว่าการเปิดรถอะ
ครับ
ด้วยโทรศัพท์มือถือคือแอปที่ชื่อว่า Tesla อยู่บน iPhone นะคะคนที่บางคนที่ออกมาตั้งคำถามประเด็นเนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังคิดอยู่เรื่องของประเด็นความปลอดภัย
ครับ จะมีคนมาแฮ็กโทรศัพท์มือถือเราแล้วก็สตาร์ทเครื่องรถเราหายไปหรือเปล่า
โอ้ ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บางคันเราก็จะรู้ว่ามันจะมีระบบความปลอดภัยของรถยนต์บางตัวเนี่ยนะคะที่ถ้าใครมางัดมาแงะเนี่ยส่ง
ครับ
message หาเจ้าของคือโทรศัพท์มือถือเนี่ยดังเลยอะไรเงี้ยนะคะก็มีแต่ว่าก็ดูเป็นนี้เป็นความทันสมัยของตัวรถยนต์นะคะส่วนจะใช้ได้จริงใช้ไม่ได้จริงในรถยี่ห้อไหนแต่ละคันยังไงเนี่ยก็คงต้องติดตามต่อในอนาคต
ใช่ นะครับคือเหมือนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยรถยนต์มันวิ่งได้ประหยัดพลังงานด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้สู้ในเรื่องของความสะดวกสบาย
ความแปลกความไฮเทคนะคะแล้วก็การเชื่อมต่อค่ะ
อ้าว นี่ก็มาถึงความแปลกอีกเหมือนกันนะครับหลังจากที่หลายๆคนได้ใช้โทรศัพท์มือถือบางรุ่นที่เขาใช้วิธีการชาร์จแบบไวเลสก็คือไม่ต้องเสียปลั๊กนะครับแค่วางลงไป
ค่ะ
ล่าสุดนี้ครับแหมจะมีการชาร์จแบตเตอรี่มือถือคุณด้วยคลื่นเสียง
โอ้โห
คือไม่ต้องไปวางแล้วนะ
ค่ะ
ถือไว้นี่แหละแต่ปล่อยคลื่นเสียงออกมา
จริงๆ ในงาน CES ปี 2014 ที่ผ่านมาที่ซิไปอ่ะ
ครับ
เขามีระบบการดันพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยที่แค่วางไว้ตรงโต๊ะอ่ะนะคะเขาจะเรียกระบบนี้ว่าฉี QI นะคะ ตั้งเป็นระบบสากลเพิ่งจะมี
โอ้
นี่ตัวใหม่มาอีกแล้วอ่ะ ชาร์จแบตด้วยคลื่นเสียงทำได้นะ
ครับ
เป็นเรื่องของความอึดแบตเตอรี่ที่คนให้ความสนใจนะคะ ถ้าแบตไม่อึดอย่างน้อยต้องชาร์จไวๆ
นักวิจัยนะครับจาก Queen Mary University of London ครับจับมือกับทาง Nokia ครับในการที่จะจัดสร้างสมาร์ทโฟนต้นแบบตัวแรกครับที่จะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยคลื่นเสียงนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพการทำงานในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ครับและจะมีการพัฒนาออกมานะครับซึ่งก็บอกว่าตัวแปรสำคัญอยู่ที่ตัว Nano Generator ที่จะมีการเปลี่ยนนะครับตัวคลื่นไฟฟ้าหรือว่าคลื่นเสียงเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าสูงถึงประมาณ 5 โวลต์
ว้าว เอาล่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ เพราะว่าสายเสยอะไรระยงระยางอาจจะไม่ต้อง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยี
ครับ
ของแบตเตอรี่เลยด้วย เพราะว่ารูปแบบการชาร์จพลังงานมันก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่กับตัว charger นะคะ ก็ไม่รู้ว่า แรงดันลักษณะนี้จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจหรือเปล่าว่า มันปลอดภัยไหมแบตจะเป็นยังไง
ในส่วนของตัวสำหรับผู้ป่วยที่อาจจะมีการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอุปกรณ์ช่วยในการ เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
นั่นสิ
คือจริงๆแล้วพวกนี้มันจะมีตัวแบตเตอรี่เล็กๆฝังอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้พอเดินเข้าห้องไปแล้วมันจะชาร์จไปในตัวหรือเปล่านะ
มันจะชาร์จขึ้น
คือมันปล่อยคลื่นเสียงมาแล้วมันชาร์จให้เราเองเลยนะ
<laughs> ไอรอนแมนเหรอ
ตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เป็นไปได้นะ
ก็ต้องฝากนะครับก็ต้องฝากถึงทุกฝ่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
แหม
พูดถึงเรื่องของการส่งคลื่นพลังไปแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของเซ็นเซอร์ แต่เข้าไปอยู่กับเรื่องกีฬาได้ยังไงก็ไม่รู้
คือตอนนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ส่วนใหญ่ก็จะมาแตะกับตามตัวเราในการ
ตามตัวตามนาฬิกาสมาร์ทวอชนู่นนี่นั่น
ใส่รองเท้าใต้รองเท้าบ้าง
ค่ะ ไม่จบแค่นั้นไม่จบแค่นั้น
การวิ่ง ตอนนี้ไปฝังที่ไหนฮะ
วันนี้บอกโอ้ยอยากผละจากเทคโนโลยีไปออกกำลังกายตีเทนนิสสักนิดนึง
ครับ
ก็ยังจะฝังไว้นะคะสำหรับเซ็นเซอร์ในไม้เทนนิสค่ะ
ครับ
โอ้ขยันฝังจริงๆนะคะ
แต่ที่เขาฝังลงไปนี่นะครับเพื่อทำให้คุณสามารถที่จะดูสถิติการตีลูกเทนนิสได้นะครับว่าในการเหวี่ยงไม้แต่ละครั้งใน1เกมคุณตีแบบใดและคุณตีแบบไหนคือหมายความว่าจะช่วยในการแก้การตีที่ผิด
สวิงไม้ผิดตีลูกไม่ค่อยโดน เอามาวิเคราะห์การเล่นได้แต่ว่าครั้งนี้ Sony เป็นคนทำนะจ๊ะ
ครับ นี่
ค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ ก็หันมาเกาะกระแสเร่งสุขภาพซะแล้วแหนแย่งงานไนกี้หรือเปล่าไม่รู้
น่าสนใจนะ
Smart Tennis Sensor ตัวนี้วิเคราะห์การเล่นได้นะคะ แล้วก็มีไม้เทนนิสหลายยี่ห้อดัง ยอมรับแล้วด้วย
ครับ
เขาบอกว่าซึ่งเก็บเขาเรียกว่ามีหน่วยความจำในตัวนะเก็บได้ทั้งหมดฟาดให้ถึง
เก็บข้อมูล
12,000 ครั้ง
นี่เขารู้ตำแหน่งเลยนะว่าตัวลูกเทนนิสเนี่ยนะครับมันโดนบริเวณหน้าไม้ตรงไหน
บันทึกหมด โอ้โห
แล้วก็วิเคราะห์ถึงความแรงด้วย
บลูทูธนะคะกับโทรศัพท์มือถือเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ
ไม่ธรรมดา
แล้วก็แชร์ได้ด้วยว่าเป็นไงนี่สถิติการหวดเทนนิสนะคะ เป็นอย่างไรบ้างแต่ว่ายังไม่มีวันวางขายที่แน่นอน
ครับ
แต่ว่าวิลสันหนึ่งในคนที่ผลิตไม้เทนนิสชื่อดัง
ชื่อดังเลย
นะคะรวมไปถึงไม้แบดด้วย
ครับ
ก็บอกว่าจะเริ่มขายมกราปีหน้าใครที่ใช่ใครที่บอกลูกๆตีแบดอยู่
จะขายแล้วฮะ ว้าว
หรือว่ารู้จักกับใครที่จะ
ครับ
ตีแบดตีเทนนิสนะคะ เอาตีเทนนิสก่อนนะเขาบอกวางขายแน่นอนมกราปีหน้า
ครับ ไปลองดู
แต่ว่า
จะไม่มีการนำเอามาประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับเช่นแบบว่าคุณภรรยาไปใส่กระเป๋าคุณสามีไว้แล้วเซ็นเซอร์ว่าไปไหนมาอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
6,500 แพง ค่ะ อันนั้นคนละตัวค่ะ
อันนี้มันวัดได้เลยนะ
สนใจจะใส่สักตัวไหม
วัดได้เลยว่าตียังไงนะครับ <laughs> ถ้าไปใส่กระเป๋าไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเวลาขยับทั้งหลาย
โอ้อันนี้คือบางทีเทคโนโลยีไม่จำเป็นนะคะ แก้ที่ปัญหาต้นเหตุจะถูกกว่านะคะ
อ่ะ ไป
มีอีกหลากหลายประเด็นด้วยกัน
อีกหนึ่งแอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่านะครับกับการใช้แอปพลิเคชันนะครับในการล็อกส่วนของตัวหน้าจอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่า screen lock ใช่ไหมฮะ
วันนี้มีแอปพลิเคชันดึงมาฝากนะคะบน iPhone กันอีกแล้วนะคะ
ครับ
แอปตัวนี้มีชื่อว่า Cool Lock Screen เป็นการแต่งหน้าจอให้ล็อกได้ไม่ซ้ำใคร
นี่ ครับ
เพราะว่าหน้าจอเวลาล็อกแล้วบางคนไม่อยากใช้รูปตัวเอง จะดูแบบว่าฉันสวยหรือฉันหล่อหรือเปล่าใช้รูปตัวเองก็ไม่มี
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยก็เปลี่ยนจากหน้าจอล็อกธรรมดาเป็นสามารถดูปฏิทินได้ดีไหม
ครับ
อันนี้ก็จะดีนะคะ
ก็ดีก็ดี
เป็นลวดลายการออกแบบที่โดนใจตรงใจเรานะคะ
คือหมายถึงว่าจะมีคนพัฒนาตัวหน้าจอมาให้เราเรื่อยๆเราก็สามารถนำมาใช้ได้ที่หน้าจอ
ใช่คือใส่เป็นวันที่กรอบเวลาหรือตกแต่งสไลด์ได้นะคะ
อืม
คือ
อืม
เราทำภาพซ้อนได้อะนะคะ
น่าสนใจนะ
น่ารักน่ารักนะคะ ก็เพิ่มปฏิทินเป็นวอลเปเปอร์หรือฉากหลังก็ได้
อันนี้เฉพาะใน
นี่น่ารักป่ะ
Apple หรือเปล่าครับ Android มีไหม
iOS ค่ะ iOS เป็นหลักนะคะ
อ่า
คือ Android น่าจะมีใกล้ๆเคียงกันเพราะว่า
อืม
Android เนี่ยมันค่อนข้างอิสระในการปรับแต่งได้อยู่แล้ว เพราะเป็นระบบปฏิบัติการเปิด
ครับ
แต่ว่าสำหรับ iOS เนี่ยบางคนจะบ่นกับซีมาเยอะมากว่าสมมติซีถ่ายรูปพี่อาร์มนะอย่างนี้ปุ๊บกล้องมือถือพี่อาร์มนี่แหละ
อืม อืม
แต่ว่าจะเอารูปพี่อาร์มขึ้น
ครับ
รูปมันจะไม่พอดีขนาดมันจะใหญ่กว่า
อ๋อ
ขนาดหน้าจอ lock screen นิดนึง
ก็ช่วยได้
ใช่ทีนี้พอมีแอปลักษณะนี้แล้วก็ไปปรับแต่งตามใจในการใช้งานกันนะคะ
ครับ
สำหรับแอปนี้ชื่อว่า Cool Lock Screen ไปลองดาวน์โหลดดูใช้ดีไม่ดียังไง
อืม
อย่าลืมมาโพสต์ในแฟนเพจบ้านพระรามสี่ด้วยซีจะได้รู้ว่าแอปนี้ซีว่าดีแล้วคุณว่าดีหรือเปล่า
นี่นะครับแม่น่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะเอาละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีในวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้หลังจบรายการบ้านพระรามสี่เนี่ยซีจะมีปล่อยรีวิวนะคะเป็นรายแรกในเมืองไทยที่ได้รีวิว
ครับ
Surface
อ้าว Surface ล่าสุดนะ
Surface Pro ด้วยตัวล่าสุดเป็นรุ่นที่
3แล้วเนอะ โอ้โหวันนี้
3 ซึ่งมาพร้อมปากกา
น่าสนใจ
ที่เด็ดเขาคือปากกา stylus ที่เขาบอกว่า คือคนน่ะใช้งานเอกสารเยอะพวก Microsoft Word Excel PowerPoint ส่ง PDF หาการผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยจะถามหาปากกา
ถูกต้อง
แต่ว่ายังไม่ค่อยคล่องตัวกับการใช้งาน Android เพราะฉะนั้นลองมาใช้ Surface 3
เดี๋ยวติดตาม ceemeagain นะ
เดี๋ยวซีจะมีรีวิวนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมารายงานให้ได้รับชมกันด้วย
แล้วก็ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะเอาโพสต์นี้มาแปะไว้ในบ้านพระราม 4 ช่วงเย็นนะครับ Surface นี้น่าสนใจนะ
ใช่แล้วค่ะ Surface นี่
ตัวโปรนี้
ตัวนี้น่าจะมาแรง
หนักหน่อยแต่คุ้มเดี๋ยวค่อยไปดู
สเปคเยอะมากเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แต่ว่าวันนี้นี่คือ IT Today ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนช่วงหน้าปักหมุดปฏิทินประเทศไทยค่ะ